คือผมคิดว่าวันนี้เราไม่มีความจำเป็นที่จะต้อง เพิ่มเชื้อไฟเนาะ คำถามก็คือว่าถ้าเราจะทำรั้วเราทำไปทำไม คือเราทำรั้วใช่ไหมครับ ทางกัมพูชาก็จะใช้ตรงนี้เนี่ยในการทำให้เกิดการปะทะ แล้วถ้าปะทะกันนะครับ มันก็จะมีโอกาสที่ทางกัมพูชาจะใช้จุดเนี้ยในการไปสู่ศาลโลก ซึ่งเป็นจุดที่เราไม่อยากจะไป ดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าเราไม่มีความจำเป็นที่จะต้องเติมเชื้อไฟอะไรเลยนะครับ
พวกชั่วนั่นไม่ควรได้รับความเมตตาจากเรา
ก็เพราะไม่ควรไงถึงได้เรียกว่าความเมตตา
เมตตาหาอะไรล่ะ แล้วที่นายพูดแบบนั้นมันได้เหี้ยอะไร
เซตนั่งลงคุณไม่อยู่ในรายชื่อ
ไม่ ไม่ นี่เรามัวพล่ามอะไรกันอยู่วะเนี่ย แง่แง่ไม่แฟร์เลยคือยังไง กะจะยกโทษให้ทุกคนที่มาเยี่ยวใส่ปากเราเหรอ พวกมันมาถึงบ้านเรา และฆ่าคนของเรา แม่เจ้า มีคนยิงพี่นายวะ ถอดกลอนประตูให้มันเข้ามาดีไหม กล้าๆ หน่อย พวกโง่เอ้ย มันจะมาอีก มันจะมาอีก เพราะเราไม่ลงโทษพวกมัน แล้วพอมันมา มันคงหัวเราะชอบใจใหญ่ สมน้ำหน้าพวกมึง ไอ้พวกชอบรับบทเหยื่อ